5 4 3 2 1 ปึ๊บ ปึ๊บ 5 4 3 2 1สวัสดีครับวันนี้ครับบัส นะครับผม เขินมา ทำได้5 4 3 2โอเค ครับผมวันนี้นะครับผมอย่างชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมา Q&A กันนะครับหายไปนานมากจากช่องนี้นะครับ ใช่หายไปนานมากจริงๆถ้าเกิดไม่นับ reaction คลิปของลิซ่าไปนะครับผมก็โหน่าจะปีนึงได้แล้วอ่ะคือคลิปสุดท้ายก็คือเป็นคลิปที่หมดไฟจริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่าหมดไฟจริงๆคือน้องแมวที่บ้านก็ ไปแล้วใช่ไหมครับผมยังเหลือน้ำพริกอีกตัวหนึ่งนะน้ำพริกยังอยู่ดีนะครับผมน้องปลาทูก็ไปแล้วใช่ไหมคือคลิปหลังจากคลิปนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะมาตอบในคลิปนี้ครับผมเพราะว่าหายไปปีนึงเต็มๆเลยบางคนติดตาม IG ก็จะเห็นชีวิตต่างๆบางคนติดตาม Twitter หรือ X ก็จะเห็นชีวิตต่างๆบางคนติดตาม YouTube เนี่ยใน YouTube ไม่ค่อยได้เห็นใช่ครับยังไงฝากติดตามทั้ง IG ทั้ง X ด้วยนะครับผมชีวิตไปถึงไหนแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาตอบให้ฟังกันนะครับผมเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดด้วยเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมต้องออกข้างนอกนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ทำหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วกัน นะ มาเรามา Q&A กันดีกว่า คำถามแรกเลยแล้วกันนะครับผมเป็นยังไงบ้างกับชีวิตที่ผ่านมาหลังหยุดทำช่อง YouTube ก็เหมือนที่บอกไปนะครับผมว่าหยุดทำ YouTube มาประมาณปีหนึ่งเพราะอะไรหนึ่งเพราะไฟหมดเบิร์นเอาท์สุดๆคือเอาจริงช่วงนั้นมันเหนื่อยแล้วก็ช่วงนั้นมันแบบว่า มันตันอะช่วงนั้นคิดอะไรไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับพอปะทูไปเนี่ยตอนนั้นมันค่อนข้าง hurt มันก็เลยแบบเศร้าซึมแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่วงนั้นไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำเลยแบบว่าไม่อยากทำอะไรเลยบวกกับช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เริ่มมีคนติดต่อซีรีส์เข้ามาด้วยอันนี้หยุดไปประมาณปีหนึ่งเนาะเพิ่งติดต่อมาค่อนข้างเยอะเราก็เลยแบบว่าอยากลองจริงจังดูบ้างกับทางการแสดงเพราะว่าเราเกิดมาจากยูทูบเบอร์เนาะเราก็แบบว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเล่นซีรีส์จริงๆเนี่ยเราก็ต้องจริงจังทำอะไรอยากทำให้มันสุดอยากทำให้มันดีๆอ่ะนึกออกปะก็ต้องปรับตัวอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับผมถามว่าทำไมตอนนี้ถึงกลับมาทำ YouTube แล้วล่ะก็หนึ่งรู้สึกว่า ตรงเนี้ยสิ่งที่ทำตรงนี้มันขาดหายไป มันมีชีวิตมันมีอีกหนึ่งตัวตนที่เราขาดหายไปแล้วก็ช่วงที่ก่อนหยุดอ่ะมันมึนหัวมากคิดอะไรก็คิดไม่ออกเอางี้เริ่มนอนเที่ยงคืนแต่หลับจริงๆกับ8 โมงเช้าทุกวันเพราะว่าคิดอะไรไม่ออกเลยคิดคอนเทนต์คิดไม่ออกทำนู่นทำนี่คิดอะไรไม่ออกหัวแบบเบิร์นหัวแบบพังไปหมดก็เลยหยุดทำดีกว่ารู้สึกว่าทำให้เราเหมือนฮิวตัวเองก่อน <laughs> มาคำถามต่อมาทำ vlog กับบาสไหมคะ อันนี้คือเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยนะครับทำ vlog กับบาสไหมทำแน่นอน ฝากติดตามด้วยเพราะว่าอัดไปหลายคลิปแล้ว เหลือแค่จะ on เมื่อไหร่เท่านั้นเอง รอจังหวะ timing ที่มันเหมาะสมนะครับผมก็ฝากติดตามด้วย คือต้องบอกให้ทุกคนฟังก่อนว่าบางคนเนี่ยดูใน YouTube อย่างเดียวไม่ได้ติดตามทั้ง IG และทาง Twitter นะฮะ คือตอนนี้แม็กก็เล่นซีรีส์ชื่อเรื่อง Forever You Project นะครับผม เป็นเรื่องที่มีทั้ง 4 พระเอกแล้วก็ 4 นายเอกนะครับผม หรือเรียกว่า 4 หมอ 4 จิ๋วเนี่ยแหละที่เราถนัดกันนะฮะ ก็ส่วนตัวแม็กเนี่ยจะคู่กับน้องบาสนะครับผม ใครที่แบบว่าอยู่รุ่นแรกเลยจะรู้เลยว่าเป็นบาส SB5 ถ้าเกิดรุ่นต่อมาเนี่ยเป็นบาสหัสนัทชื่อเขาเท่จริงๆ นี่ก็จะเป็นซีรีส์ที่แม็กรับเลือกมาเล่นนะครับผม โอเค คำถามต่อมานะครับผม ตอนได้รับบทโจฮันรู้สึกยังไงบ้าง ตอนรับบทโจฮันเหรอ คือต้องบอกก่อนว่าบทโจฮันเนี่ยตอนอ่านกับตอนเล่นไม่เหมือนกันเลย คือแม็กอะไม่มีหนังสือที่แบบว่าเป็นนิยายอ่าน แม็กเล่นนิยายนะครับผม แม็กเล่นนิยายชื่อเรื่อง How Much Is Your Love นะครับผม ในเรื่องเนี่ยชื่อโจฮันจะคู่กับนอต นอตซึ่งเป็นบาสนะครับ ก็เราเล่นคู่กันนะครับ บทโจฮันเป็นไง บทโจฮันตอนอ่านบีฟตอนแรกเนี่ยเขาเขียนมาสั้นๆ เป็นคนแบบหล่อเท่รวยมากๆนะ แล้วก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าสูงขาว เป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูง ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเอา inner ความตลกของแม็ก <laughs> ตอนได้รับเนี่ยคืออ่านมาแล้วก็แบบก็ไม่ได้ยากมากหรอวะหล่อเท่ขาวตี๋สวย สูงน่ารักครบหมดทุกอย่างติดอย่างเดียวคือยังไม่รวย แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือเวลาการแสดงเนี่ยเวลาอะไรที่มันใกล้ตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างหยิบออกมาใช้ได้ง่าย มันก็จะเป็นแบบข้อดีในการรับเลือกตัวละครที่มันใกล้ตัวนะครับผมพอรับเลือกไปแล้วแล้วเป็นยังไงต่อค่อนข้างยากเลย รู้สึกว่าห่างกับตัวแม็กพอสมควรเลย ความหล่อเท่ของเขาอะคือมันคือมาดที่แบบหล่อทุกอนูที่ทำได้นึกออกปะ การเดินการนั่งการยืนการแบบโพสการคุยเสียงน้ำเสียงแววตาทุกอย่างมันต่างกับแม็กกี้มันต่างกับ Zellfie ให้ยิ้มแบบ <laughs> ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ใช่โจฮันละต้องแบบ โจฮันทันที <laughs> คือมันจะมีความเก๊กแล้วบอกโจฮันเนี่ยขี้เก๊กแต่ก็เป็นความเก๊กที่ยังต้องติดหล่อติดหรูอยู่ติดหล่อวะติดหล่อติดหรูอยู่นะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยบทโจฮันนะพยายามมากพยายามปั้นมากคนชอบไหมคือเราเกือบจะเล่นแบบ method แล้ว method ก็คือเป็นการเล่นแบบตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเราอยู่กับบทตัวละครไปเลยเชื่อไหมว่าเวลาเดินอยู่ที่ฟิตเนสอ่ะแม็กรู้สึกว่าแม็กเป็นคนเดินแบบก็เดินอ่ะก็เดินทั่วไปไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่เดินแบบโจฮันพอเดินแบบโจฮันปุ๊บแม่งบุบบับบุบบับบะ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 มันคนละ movement เลยเวลาเดินข้างนอกก็จะแบบว่าต้องเริ่มเก๊กขึ้นต้องแบบ เหมือนมีกล้องจับตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวก็ไม่ได้แสดงเก่งมากนะครับผมก็เลยต้องฝึกโอเคคำถามต่อมานะครับผม แม็กทากันแดดไปยังอะ ทาเท้าแหละเนาะ <laughs> คำถามต่อมานะครับผมมีเพื่อนฝากมาถามนางไม่กล้าถามเองว่าทำไมตอนแรกไม่รับงานนี้ต้องเล่ายาวเลยต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกไปนะครับผมคือตอนนั้นมีซีรีส์ติดต่อมาประมาณ5เรื่องถ้าจำไม่ผิดนะครับผมซึ่งโจฮันนอร์ธเนี่ยเป็นเรื่องที่ติดต่อมา สุดท้ายนะครับผมคือมันมีทั้งเป็นทั้งพระเอกทั้งนางเอกนะครับผมทุกเรื่องเลยทั้ง4เรื่อง5เรื่องเลยครับซึ่งเอาจริงๆแม็กก็ต้องให้เกียรติกับซีรีส์ทุกๆเล่มทุกๆเรื่องหรือนิยายทุกๆเล่มทุกๆเรื่องนะครับผมว่าใครติดต่อมาแม็กก็ต้องให้เกียรติเขาก่อนซึ่งโจฮันนอร์ธเนี่ยติดต่อมาหลังสุดเรื่องที่4ใช่ไหมเรื่องที่4ก็คุยกันมาคุยกันไปคุยกันมาค่อนข้างนานเลยแต่สุดท้ายมันไม่ได้ทำก็พิจารณาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องจนถึงเรื่องที่5พอถึงเรื่องโจฮันนอร์ธเนี่ยความเหมาะสมตรงที่นักเขียนเขาก็ติดต่อมาเหมือนกันว่าแบบอยากได้ลองคุยดูรายละเอียดดูอะไรต่างๆนะครับผมจนสุดท้ายได้มารับบทเป็นโจฮันนะฮะคือไม่ใช่ไม่รับเราให้เกียรติทุกๆเรื่องมันเลยต้องผ่าน process ต่างๆคือก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้โอกาสแม็กแล้วก็ยังรอการตัดสินใจของแม็กอยู่ทุกๆเรื่องเลยนะครับผมมันไม่มีเรื่องไหนดีไม่ดีหรอกแต่แค่แบบว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าคือเอาจริงๆที่แม็ก concern มากที่สุดเลยอ่ะคือคู่ของแม็กบางทีเราทำงานเราก็อยากเจอ partner ที่มันดีอยากพอรู้จักออกมาเนี่ย ไม่รู้จะกังวลอะไรก่อนกันเลย <laughs> คือเป็นโชคดีของแม็กมากที่ได้ partner ที่ดีนะแล้วก็เป็นโชคดีของแม็กมากที่ได้รับเรื่องนี้ โอเคยังจบลงอยู่ <laughs> มีโอกาสไหมที่จะได้เห็นพี่ถ่ายคลิปกับน้องบาสลง YouTube ได้เห็นแน่นอนนะครับโอเคพี่แม็กกี้แนะนำไดร์เป่าผมหน่อยได้ไหมไดร์เป่าผมได้คือเราก็ยังติดความแบบว่า beauty blogger อยู่นะไม่รู้เดี๋ยวนี้คนดู beauty blogger อยู่ไหมคือจริงๆยังอยากให้ผู้ชายดูแลตัวเองอยู่นะพูดจริงอันนี้พูดจริงไดร์เป่าผมใช่ไหมตอนนี้แม็กใช้อยู่2อัน ไปหยิบมาให้ดูก็ได้อะ คือแม็กใช้อยู่2อัน1อันแรกนะครับของยี่ห้ออะไรไปดูเอาเองขึ้นต้นด้วยตัว L เลออะไรก็ไปดูเอาเองนะครับอันนี้คือค่อนข้างวัตต์สูง 2,800 วัตต์นะอันนี้คือเป่าทีหัววิกแทบหลุดอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบว่ารีบออกจากบ้านรีบออกจากบ้านมากๆนะฮะแต่อีกตัวหนึ่งจะแบบว่าเสริมสวยหน่อยใช้รู้สึกว่ามันมี feel คือรู้สึกตัวนี้บำรุงดีกว่าไม่รู้นะเพราะมีไอออนอะไรก็แล้วแต่บางทีเซ็ตผมมันก็จะใช้หัวนี้บางทีไม่เซ็ตผมมันก็จะใช้หัวที่มันหัวเป่าแบบเป่าลมนะครับคือมันถอดเปลี่ยนหัวได้ตัวนี้คือเวลาเซ็ตผมมันก็จะแบบยกโคนได้นู่นนี่นั่นได้ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีนะครับบางทีใช้ไดร์อย่างเดียวอ่ะมันไม่จบใช้ตัวนี้จริงๆใช้ตัวนี้มันจบแต่มันช้าเพราะว่าวัตต์มันน้อยซึ่งเป่าไปเถอะมันก็ 1,300 วัตต์เบากว่านั้นเท่าตัวบางทีรีบอ่ะวืดเสร็จออกกลับหรือบางทีแบบว่าอยากสวยๆดัดป๊อดเอาบูดเอาบูดบูดบูดค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยพี่โจฮันกับพี่แม็กกี้มีอะไรที่เหมือนกันบ้างตอนแรกอย่างที่บอกไปคิดว่ามีความหล่อเท่ cool ติดเก๊กติด act แต่ว่าเขาเหนือขั้นกว่าแม็กอีกเยอะเลยเป็นร้อนในเป็นร้อนในเชื่อไหมว่า
เป็นร้อนในตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรเป็นร้อนในตลอดเป็นร้อนในอย่างน้อยเดือนละครั้งแล้วมันเจ็บปากแล้วมันทรมานมากเลยเวลาเราพูดเราก็ไม่ค่อยอยากพูดมากแต่เราก็พูดมากเหมือนกัน
ใครที่เห็น Zellfie อย่างนี้หรือว่าเห็นแม็กกี้ในชีวิตประจำวันหรือไปดูโจฮัน คนละคนกันแบบสิ้นเชิงต่างกันมากแต่อะไรที่เหมือนกันน่าจะเป็นความหล่อเท่ cool ขี้แอค แล้วก็แบบ นึกไม่ออกแล้ววะ คำถามตอบมาหนูสามารถแท็กชมความหล่อของพี่ใน X ได้ไหมใน X เนี่ยต้องบอกก่อนว่าติดตามได้ที่ #maxky_rp นะครับจะมีแบบว่า Maxky เรื่อยๆเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น #โจฮันนอร์ธ #maxky_bas หรือว่า #foreveryouproject #foreveryouep นั้นๆนะครับสามารถมันจะมีแม็กเรื่อยๆเลยนะครับผมสามารถติดตามได้นะฮะประสบการณ์การทำงานในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมในช่วงนี้1 ใน 100ตราตรึงใจมาก ต้องบอกก่อนว่าแม็กไปรับเชิญละครเรื่องนึงมาซึ่งออนอยู่ใน Netflix ตอนนี้นะครับผมคือเรื่อง1 ใน 100นะฮะใครที่ยังไม่ดูนะครับไปลองไปดูไปฝากติดตามแม็กก็ไปออกเรื่องนั้นเหมือนกันไปรับเชิญนะครับผมก็ออกมา2ตอนนะครับผมตอนที่2กับตอนที่3ตอนที่4ไม่มั่นใจตอนที่2กับตอนที่3เนี่ยก็จะมีแม็กโผล่นั้นนางเอกเป็นยาย่าอุรัสยานะครับผมพระเอกเป็นต่อนะครับเขาเป็นตัวเทพทั้งคู่นึกออกป่ะด้านการแสดงซึ่งเราก็แบบว่าเดินไป <laughs> เรายังทำอะไรไม่ค่อยเป็นอ่ะฝากติดตามด้วยครับ1 ใน 100นะครับผมสามารถดูใน Netflix นะครับผมก็ EP 2 EP 3มีแม็กเหนื่อยไหมบอกตรงว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสักกองเลยเพราะว่าบทไม่เยอะ <laughs> เราแต่งถึงไหนแล้วเนี่ยอุ้ยอยากแต่งตาวันนี้ขอแต่งตาเลยไหมก่อนถึงสิ้นปีนี้แม็กกี้อยากทำอะไรและปีหน้ามีเป้าหมายอะไรอยากทำไหมก่อนถึงสิ้นปีนี้นะครับผมเอาจริงๆแม็กก็จะเริ่มกลับมาทำ YouTube นี่แหละก็อยากทำ YouTube ให้มันกลับมาได้เนาะเราก็ห่างหายกับมันไปนานเราก็อยากกลับมารื้อฟื้นใช่อันนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ แป๊บเดียว สำหรับลูกค้าที่จะเข้าเราสามารถเข้าได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับไม่ว่าจะอีเมลด้านล่างนะครับหรือจะเป็นเบอร์ใน IG นะครับหรือจะเป็นติดต่อผู้จัดการนะครับสามารถติดต่อได้หมดเลยนะครับที่ Zellfie นะครับหรือว่า LINE @Zellfie นะครับผมสามารถติดต่อได้ครับผม <laughs> แล้วก็ปีนี้ปีหน้าอยากได้ YouTube สักแบบล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่รู้เป็นไปได้ไหมทุกวันนี้คนยังดู YouTube อยู่ปะดูอะไรกันอยู่อะฝากคอมเมนต์ลงด้านล่างหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าดูอะไรกันอยู่อะปีนี้ปีหน้าอยากให้ YouTube ล้านหนึ่งนะครับผมตอนนี้ 850,000ลดมาเรื่อยๆแล้วลดมาประมาณ10,000 20,000แล้วแล้วก็ปลายปีนี้มีแบรนด์ของแม็กออกด้วยนะครับเป็นแบรนด์ลิปนะครับตอนนี้กำลังแบบค่อยๆปั้นอยู่แต่แม็กก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนนะครับผมก็เป็นหุ้นส่วนตัวเล็กๆฝากด้วยนะครับเป็นแบรนด์ลิปนะครับออกมาเป็นตัวแรกเป็นลิป oil อยากทาให้ดูจังเลยอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับคืออันเป็นสีที่แม็กใช้แบบ everyday เลยฮะ คือใครปากติดอมแบบมี undertone สีม่วงนะปากนะสามารถใช้สีแบบสีน้ำตาลสีส้มอะไรพวกนี้มันจะช่วยให้ปากเรามันดูสดชื่นขึ้นนะครับผมอ่ะฝากติดตามด้วยทั้งแบรนด์ทั้ง YouTube ทั้ง IG ทั้ง X นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับรีวิวครึ่งปีแรกหน่อยครึ่งปีแรกคือถ่ายซีรีส์ทั้งครึ่งปีเลยเป็นครึ่งปีแรกที่มีความสุขนะครับ happy มากแต่ว่ามันจะเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยถ่ายซีรีส์รู้ไหมเหนื่อยออกกำลังกายครึ่งปีแรกคือเหนื่อยออกกำลังกายมากเอาต้องบอกก่อนว่าก่อนรับซีรีส์เรื่องนี้แม็กน้ำหนักค่อนข้างเยอะใครที่ดู1 ใน 100เนี่ยคือเรื่องที่แม็กก่อนลดน้ำหนักจะเห็นเลยว่าเวลาใส่สูท ตันไปหมดเลยนะครับผมอันนั้นคือแม็กจะไม่ลดน้ำหนักพอเล่นเรื่องนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแม็กก็ได้เรื่องโจฮันนอร์ธต่อรู้สึกว่าโจฮันนอร์ธเนี่ยมันต้องลดน้ำหนักแล้วผมก็เลยเป็นลดน้ำหนักมานะครับจาก1 ใน 100มาสู่โจฮันเนี่ยลดมา10 โลครึ่งปีแรกเนี่ยลดน้ำหนัก อย่างเดียวเลย <laughs> ใช้ความพยายามระดับหนึ่งเลยนะฝากติดตามด้วยนะครับทั้ง1 ใน 100ทั้งโจฮันนอร์ธนะครับผมฝากติดตามด้วยนะฮะครึ่งปีที่ผ่านมา happy มากๆ happy กับการอยู่กับเพื่อนอยู่กับที่ทำงานอยู่กับ partner แล้วตอนนี้ก็ยัง happy อยู่ก็เลยแบบว่าค่อนข้างโอเค ระดับหนึ่งเลย <laughs> คำถามต่อมานะครับผมเวลาพี่แม็กกี้นอยหรือว่ารู้สึกไม่ดีมากๆเนี่ยเวลา heal ตัวเองยังไงหรือให้กลับมาสดใสเหมือนเดิมอย่างที่แม็กบอกว่าตอนนั้นแม็กก็นอยเอาพูดง่ายๆแม็กนอยรู้สึกไม่ดีตอนที่เลิกทำ YouTube ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปะทูหรือว่า burnout อะไรต่างๆนะครับวิธี heal ตัวเองเหรอแม็กว่ามันคือการให้เวลากับตัวเองแบบอยู่กับตัวเองแล้วก็แบบว่าพักผ่อนไม่ว่าจะแบบฟังเพลงเล่นกับเพื่อนเล่นเกมหรือว่าแบบออกกำลังกายให้เวลาตัวเองหา inspiration ไปที่ต่างๆมันได้เห็นภาพเห็นนู่นเห็นนี่ศึกษาอะไรมากขึ้นมันมีเวลากับตัวเองมากขึ้นมีเวลาศึกษาอะไรมากขึ้นเนี่ยซึ่งแม็กรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตแบบเราจะเริ่มรู้ตัวว่าเราต้องการอะไรเราต้องการแบบอยากสื่ออะไรเราต้องการอยากทำอะไรนะครับผมหวังว่าจะช่วยได้ <laughs> ให้เล่าความรู้สึกวันแรกที่เข้ากองถ่ายกับวันสุดท้ายที่ถ่ายจบโจฮันนอร์ธถ่ายจบแล้วนะครับตอนนี้ on อยู่นะครับที่ GMM 25 นะครับผมสื่อสามารถดู rerun ได้ทาง VTV นะฮะดีใจที่พี่แม็กได้เป็นพี่พระเอกแล้วเราติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับวันแรกที่เข้าไปถ่ายมีคลิปเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ on เดี๋ยวได้ on อีกสัก4 อาทิตย์ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะอีก4 อาทิตย์จะมีคลิปวันแรกเหมือนกันคือวันนั้นเนี่ยตื่นเต้นมากเชื่อไหมว่าถ่ายนัดถ่าย6 โมงเช้าอ่ะไม่ได้นอนทั้งคืนแบบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับเราต้องไปถ่ายพอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็เก่งมากเราก็ไม่รู้โจฮันจริงๆเป็นไงเพราะว่าวันแรกๆมันยังไม่ได้คุยกับผู้กำกับเยอะขนาดนั้นว่าโจฮันมันควรจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นนะก็เลยไปพอไปเล่นสัก 2-3 take 4-5 take แล้วเนี่ยก็เลยเริ่มจับได้ว่าโจฮันมันเป็นอย่างนี้ยิ้มมานิดหน่อยพี่นิวก็จะบอกเอ้ยยิ้มอย่างนี้ไม่เอาดีกว่ามันไม่เท่มันดูน่ารักเกินไปแสดงคำพูดท่าทางแววตาอย่างนี้มันดูอบอุ่นไปอาจจะลดความอบอุ่นลงมาหน่อยต้องการความรุ่นนี้นั่นขึ้นคือเราก็จะคุยกับผู้กำกับตลอดเวลาซึ่งพี่นิวเป็นคนที่ให้ความเห็นค่อนข้างโอเคเลยส่วนวันสุดท้ายตาตึงใจมากถ่ายไว้เหมือนกันคิวแรกคิวสุดท้ายถ่ายไว้เหมือนกันคือวันสุดท้ายเป็นวันที่เอาจริงๆเราผูกพันกับตัวละครผูกพันกับกองละครผูกพันกับ partner ผูกพันกับทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมถ่ายไปได้6 เดือน7 เดือน8 เดือนเนี่ยมันทั้งดีใจทั้งใจหายทั้งโล่งใจทั้งแบบเสียใจทั้งดีใจแบบหลายอย่างมากตอนนั้นเดี๋ยวมันมีคลิปให้ดูฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วยนะครับ Forever You นะครับผม เพราะรักนำทางโจฮันนอร์ธนะฮะฝากติดตามด้วยพี่แม็กกี้เป็นดาราแล้วครับเอาจริงๆยังไงแม็กกี้ยังเป็นยูทูบเบอร์อยู่แม็กเริ่มมาจากยูทูบเบอร์แม็กเริ่มมาจากเล่นเกมสตรีมมิ่งสตรีมเมอร์ดาราจะเป็นแบบเป็น hobby เป็นอาชีพเสริมเอาจริงๆอยากให้ติดตามแม็กทุกๆบทบาทสุดท้ายแล้วแม็กก็ยังเป็นแม็กอยู่แม็กไม่ใช่ดาราหรอก เป็นยูทูบเบอร์เป็นนักแสดงแบบที่เป็นยูทูบเบอร์ที่สามารถแสดงได้นิดหน่อย พูดงี้แล้วกันนะครับผมฝากติดตามด้วยครับมาลบภาพ Zellfie ไม่ได้เลยเห็นพี่โจฮันแล้วขำต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าไม่จำเป็นต้องลบภาพ Zellfie เลยนะอยากให้ลองดูโจฮันนอร์ธก่อน Zellfie เนี่ยเป็นความตั้งใจที่แม็กสร้างตัวละคร Zellfie ตัวนี้ขึ้นมาคนที่เจอแม็กจริงๆจะรู้ว่าแม็กไม่ใช่เหมือน Zellfie ตัวนี้ Zellfie ตัวนี้คือตัวละครที่แม็กสร้างขึ้นมาโจฮันนอร์ธคือตัวละครที่แม็กศึกษาบทและสร้างมันขึ้นมาตัวแม็กกี้คือตัวแม็กกี้เอง3ตัวละครนี้คนละตัวละครนึกออกใช่ไหมนี่ไม่ใช่แม็กกี้นี่คือ Zellfie ถามว่าทำไมถึงสร้าง Zellfie อย่างนี้ขึ้นมาตอนม.4 เนี่ยเชื่อไหมว่ามันมีความคิดนี้ขึ้นมาว่าตอนแม็กนั่งอยู่หลังบนมอไซค์นะนั่งเกาะอยู่หลังมอไซค์แล้วเสร็จปุ๊บอะแม็กก็มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวามองดูรถคันนู้นคันนี้แล้วมีจังหวะแวบหนึ่งที่เกิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเรายิ้มแบบสดใสร่าเริงให้กับคนแปลกหน้าที่ขับรถไปมาเนี่ยสมมติขับหลังมอไซค์อย่างเงี้ยหันไปแล้วแบบ <laughs> ยิ้มให้กับคนแปลกหน้าเขาจะมีความสุขแล้วได้ยิ้มกับเราไหมเขาจะคิดว่าเราบ้าคิดว่าเราเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เขาจะได้ยิ้มไหมอันนี้คือความคิดตอนม.4 ตอนม.4 คือ YouTube มันเพิ่งมาได้ซ้ำพี่เอกเพิ่งมา Pewdiepie เพิ่งมาคือตอนนั้น YouTube เป็นอะไรที่ใหม่มากๆแล้วแม็กก็แบบว่าเลยไปศึกษามาก็เลยแบบว่าแม็กก็เลยสร้างตัวละครที่ชื่อว่า Zellfie ขึ้นมา Zellfie ตัวนี้อยากให้ความสุขกับคนอยากให้รอยยิ้มกับคนอยากให้แบบว่าได้คนได้ยิ้มอยากบ้าขนาดไหนก็ได้อยากแบบแต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายคืออยากให้ทุกคนได้ยิ้มอยากให้ทุกคนได้มีความสุขเลยไม่อยากให้ลบภาพ Zellfie เพื่อแบบไปจำภาพโจฮันในบทบาทของโจฮันแม็กก็เชื่อจริงๆว่าตัวเนี้ยคือโจฮันเป็นไม่ได้อยากให้รักทั้งสองตัวละครของแม็กอยากฝาก support ทุกๆตัวละครฝากด้วยครับไม่ต้องลบไม่ต้องลบจริงๆไม่ต้องลบสักภาพเลยอยากให้จำ <laughs> ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วทุกคนใจเย็นนะอย่าเพิ่งใกล้จบแล้วคำถามต่อมานะครับ your skincare routine please skincare routine คิดว่าเดี๋ยวคิดว่าจะทำคลิปต่างหากให้มีตอนเช้าแม็กหลายตัวมากเลยที่แม็กเปลี่ยนการใช้นะฮะตอนกลางคืนเนี่ยแม็กก็เป็นแบบ circuit เป็นแบบ4วันเปลี่ยนที4วันนู่นนั่นทีเดี๋ยวแม็กมาโชว์ให้ดูดีกว่านะครับว่า skincare routine เป็นไงบ้างคือตอนดูแลอยู่ไม่30แล้วยังหน้าได้อย่างนี้ก็โอ้โหจริงๆไหว้ตัวเองมากเลยที่ <coughs> คำถามต่อมานะครับผมงานแสดงกับทำช่อง YouTube ชอบแบบไหนมากกว่ากันคนละแบบเลย YouTube อ่ะเหมือนจะได้ปลดปล่อยความบ้าของตัวเองออกมาการแสดงอ่ะจะได้ปลดปล่อยสมาธิขั้นสูงสุดออกมาอย่างที่บอกว่า2งานนี้2ตัวละครนี้ค่อนข้างต่างขั้วกันมาก ชอบทั้ง2อันเลยเพราะว่าทั้ง2ตัวละครนี้มีความหมายกับแม็กมากเลยแบบชอบทั้งคู่เลยจริงๆ สีปากสวยไหมล่ะ ใช้ได้เลยนะฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยจริงๆเดี๋ยวแม็กลงปุ๊บซื้อให้ถล่มทลายเลยนะโอเคไหม คำถามต่อมานะครับผมทำไมพี่แม็กกับบาสถึงดูสนิทกันมากๆรู้จักกันไม่ถึงปีเลยแต่ทำไมแบบเหมือนคนในครอบครัวกันแบบทำอะไรทำให้สนิทกันไวขนาดนี้พูดตามตรงเลยนะวันแรกยังเหม็นขี้หน้าอยู่เลยพูดตรงๆในเนี่ยช่องนี้พูดวันแรกเหม็นขี้หน้าเลยคือไม่ได้เหม็นอะไรหรอก มันเป็นคนแบบเวลามันไม่อยากคุยกับใคร หรือว่ามันไม่อยากเข้าสังคมหรือว่ามันไม่อยากแบบอยากอยู่คนเดียวเขาก็จะไปยืนคนเดียว ยืนแบบติดๆอ่ะเอาง่ายๆคือวันนั้นที่วันเจอวันแรกวันที่เจอวันแรกไปยืนพิงกำแพงนั่งอยู่ตรงกำแพงเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวเลยนะพี่นิวก็แบบว่าแม็กกับบาสลองถ่ายรูปคู่หน่อยดิแบบว่าอยากเห็นว่าเป็นยังไงพอถ่ายเสร็จก็แยกย้ายก็คิดในใจ มันเก๊กจังวะมันไม่ได้เก๊กหรอกคือ <laughs> ไม่รู้จะคุยกับใคร <laughs> มันไม่รู้จะคุยกับใครเขาก็เลยไปนั่งอยู่คนเดียวก็แบบว่าขี้เกียจคุยกับคนเหมือนแบบคือเป็นคนติดอะอยากอยู่คนเดียวเฉยๆไม่ได้อะไรไม่ได้เก๊กด้วยนะแค่แบบแค่อยู่กับตัวเองไอเราก็แบบ จะเข้าได้เหรอวะคนเนี้ยแบบเป็นไปได้เหรอวะ จะคุยกับกูไหมเนี่ยพอรู้จักมาปุ๊บเชื่อไหมฟังนั่งมันพูดคนเดียว3 ชั่วโมงเวลาไปถ่ายที่เชียงใหม่ต้องนอนด้วยกันใช่ไหมพูดอะไรไม่รู้3 ชั่วโมงพี่เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมอย่างงู้นอย่างนี้ตีปิงปองอย่างนั้นอย่างนี้ตุ๊บตุ๊บคือก็ฟังน้องเขาพูดซึ่งน้องเขาก็พูดแล้วมันสนุกดีเราก็ฟังจนเพลินเขาพูดเก่งนะ <laughs> เอาจริงๆเขาพูดเก่งมากนะแม็กพูดได้แค่อืมกับเออ แล้วไงต่อเฮ้ยจริงปะเนี่ยหมดคำพูดแม็กละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้สนิทกันมากคือเล่นเกมมันสามารถตั้งตี้แต่ไปเจอกันได้แบบเป็นสังคมที่สดใสอีกแบบหนึ่งเราก็เล่นเกมด้วยกันเกือบทุกวันถึงเช้าวันแรกเล่นถึง6 โมงเช้าวันต่อมาเริ่มสนิทหน่อยเล่นถึง7 โมงเช้ามันก็เลยแบบสนิทกันไวทั้งคืนอ่ะเราจะคุยกันทั้งคืนอ่ะแต่ก่อนเราเจออาทิตย์หนึ่งเราเจอกันบ่อยมากนะครับเดี๋ยวมาบ้านเดี๋ยวไปตีแบดเดี๋ยวเล่นเกมคือ ได้เจอได้คุยกันทุกวันลงล็อกกันเร็วระหว่างพี่โจฮันกับแม็กกี้ใครหล่อเท่กว่ากัน คำถามต่อมาครับจากยูทูบเบอร์เป็นนักแสดงเนี่ยต้องปรับวิถีชีวิตเยอะไหมครับ FC พี่แม็กกี้นะฮะขอบคุณมากครับวิถีชีวิตนะรู้สึกว่าปรับไม่เยอะเพราะว่าจริงๆแม็กกี้ก็อยากเป็นแม็กกี้อยู่นะยูทูบเบอร์ก็เป็น Zellfie ก็เป็น Zellfie โจฮันเป็นโจฮันตัวแม็กกี้เองก็เป็นเหมือนเดิมอยู่กับเพื่อนไปออกกำลังกายเดินนู่นเดินนี่แม็กไม่ได้สนอะไรมากกับการเป็นวิถีนักแสดงเพราะว่าแม็กก็ใช้ชีวิตแบบแม็กกี้ปกติแม็กกี้ก็ยังเป็นแม็กกี้แม็กไม่ได้ปรับวิถีชีวิตอะไรเลยมากสุดคือการออกกำลังกายเยอะขึ้นแค่นั้นเอง <laughs> ที่เหลือไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับคำถามต่อมานะครับผมรู้สึกยังไงกับซีรีส์ Forever You นะครับคาดหวังไหมขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะส่วนตัวภาวนาให้สำเร็จปังๆขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ คาดหวังไหมหรอแม้ว่าการที่ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีทีมงานที่ดีหลังบ้านที่ดีทีมการถ่ายทำหรือว่าคนที่มาดูแลแม็กหรือเพื่อนๆฝูงทั้ง4หมอ4จิ๋วมวลหมู่อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ทุกคนมาเจอกันรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการรับเรื่องนี้แล้วคือ4หมอเราอะ เราคุยกันตลอดเวลาสี่จิ๋วก็แบบเป็นสี่จิ๋วที่น่ารักมากรู้สึกว่าพอมารวมกัน8คนรู้สึกว่าขอบคุณเรื่องนี้มากเลยที่คัดสรร8คนนี้มารู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเป็นแบบน้องที่ดีมากๆปรึกษากันได้ทุกเรื่องคุยกันได้ทุกเรื่องรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆที่ได้เจอทุกๆคนหลังบ้านทุกคนน่ารักมากๆ ตอนนี้ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับซีรีส์เลยเพราะว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานนี้และรู้สึกดีใจมากที่ ได้เจอทุกๆคนกลายเป็นว่าอันเนี้ย คือรางวัลที่แม็กได้แล้ว อะไรที่คาดหวังไปได้หมดแล้ว โอเคมากๆสี่หมอในเรื่องเป็นยังไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยคือสี่หมอตัวนี้จะบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคิดว่าจะมีให้ดูนะครับถ่าย vlog มาแล้วด้วยสี่หมอครับหมอคนแรกชื่อหมอฮิวนะครับผมเป็นพี่ปอนเล่นนะครับผมก็ฮิวเนี่ยจะคู่กับอีสเตอร์ฮิวจะเป็นคนค่อนข้างอบอุ่นโรแมนติกนะครับผมแล้วก็จริงจังมากเป็นคนที่ perfect แบบว่าเรียนอะไรทุกอย่างกิจกรรมอะไรทุกอย่างค่อนข้าง perfect นะครับผมหมอคนที่2ก็คือหมอโจฮันนะครับผมหมอโจฮันเนี่ยจะคู่กับน้องนอนนะครับ <laughs> ต้องแรปแล้วเพราะว่ากล้องมันจะเบลอแล้วโจฮันเป็นคนหล่อเท่รวยนิสัยรวยมากไม่ยอมใครเลยเป็นนักธุรกิจที่แบบรวยมากๆเลยแต่ว่ายอมกับคนคนเดียวคือน้อยจริงๆแต่ว่ามันจะมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหนาเบื้องบางมันจะมีความทั้งอบอุ่นโรแมนติกความใส่ใจหมอคนที่3ขอเป็นอาทิตย์ก่อนแล้วกันหมออาทิตย์นะครับที่เงินเป็นคนเล่นนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นค่อนข้างแบบห่ามๆเท่ๆเป็นเนื้อเรื่องที่แบบไซไฟหน่อยต่อยผีได้มีผีในเรื่องด้วยคือต่อยผีได้คุยกับผีได้มีคนที่ช่วยสื่อสารกับผีชื่อดาวโตะนะครับสองคนนี้ก็จะคู่กันในเรื่องอ่ะจะกัดกับโจฮันตลอดเวลาซึ่งสองคนนี้ก็จะแบบเป็นคู่กัดกันอะไรประมาณนี้คนที่4นะครับผมก็จะเป็นบีเวอร์นะครับผมบีเวอร์เนี่ยจะเล่นเป็นหมอต้นฟ้าต้นฟ้าจะเป็นคนที่ สุขุมมากๆเป็นคนแบบอบอุ่นมากๆเป็นแบบแมวเหมียวเงี้ยวๆนะครับผมจะเป็นแนวแบบว่าอบอุ่น พ่อไมโครเวฟสุขุมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เป็น4หมอนะครับก็เนี่ยหมอทั้ง4คนประมาณนี้มาคำถามสุดท้ายคุณจะทำ vlog ต่อไปหรือไม่ทำแน่นอนนะครับผมครับผมก็ปีหนึ่งที่ผ่านมาก็เป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าอุ้ยนี่มันหมวก เอ้ยใส่หมวกใบสุดท้ายในคลิปปะทูถ้าจะไม่ผิดโอ้ไม่เป็นไรปะทู โอเคประมาณนี้นะครับผมชีวิตที่แม็กหายไปประมาณปีหนึ่งนะครับก็คือ1ไปโฟกัสอยู่กับตัวเองไปโฟกัสอยู่กับการแสดงไปโฟกัสอยู่การออกกำลังกายในการลดน้ำหนักเพื่อให้เข้ากับบทบาทนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ ฮิวตัวเองหลังจากที่มัน burnout ครึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้เจอเพื่อนๆที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ยังติดตามช่องนี้อยู่นะครับขอบคุณไม่ว่าจะเป็นนักเขียนผู้กำกับพี่นิวหรือว่าเป็นทีมงานหลังบ้านหน้าบ้านของซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่แบบว่าทำให้แม็กได้เล่นเรื่องนี้แม็กต้องขอบคุณมากๆนะฮะฝากติดตาม YouTube แม็กด้วยนะครับผม YouTube แม็กเนี่ยก็จะอัดไว้แล้วละประมาณ10คลิปนะครับผมก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะฮะก็ยังไงฝากติดตาม YouTube ไปด้วยเราไปถึง1ล้านด้วยกันนะครับ1ล้าน sub ด้วยกันนะครับผมแม็กอยากถึง1ล้านแล้วอยากได้ตอนนี้มีแต่โล่เงินที่ตั้งมาประมาณ15ล้านปีแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอโล่ทองกันยังไงก็ฝากซีรีส์ Forever You Project ไปด้วยนะครับผมตอนนี้ on อยู่นะครับสามารถดูได้ทั้งสด GMM 25 2 ทุ่มครึ่งมาทุกวันพฤหัสนะครับผมหรือว่าจะดู VTV ย้อนหลังตอน 3 ทุ่มครึ่งวันพฤหัสนะครับผมทุกอาทิตย์เลยยาวๆไปเลย16ตอนนะครับผมมีคำถามอะไรอยากถามถามลงด้านล่างได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้แม็กต้องไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บๆนะ <sighs> คิดถึงบรรยากาศนี้เหมือนกันก็ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย